สวัสดีค่ะทุกท่านที่ติดตาม CD Factor นะคะ กับดิฉันอ้วนชุติมาดำสุวรรณค่ะ วิธีการที่เราจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนอื่นได้ เทคนิคอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดและก็ง่ายที่สุด นั่นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเวลา ให้เวลาซึ่งกันและกันค่ะ เพราะว่าเวลาเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เวลาของท่านสำคัญยังไง เวลาของคนอื่นที่เราพบเจอด้วยเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยิ่งให้เกียรติกันก็ต้องยิ่งให้เวลาซึ่งกันและกัน อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่นัดหมายกับใครค่ะ ถ้าไม่จำเป็นที่สุดจริงๆนะคะ อย่าไปเลื่อนนัดค่ะ เพราะมันคือเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญในชีวิต เขาก็จัดเวลาของเขาเช่นเดียวกันมาเจอเรา ถ้าไม่จำเป็นไม่สุดวิสัยจริงๆ อย่าไปเลื่อนนัดใครนะคะ อย่างที่สองค่ะ นัดใครก็ตามแต่ต้องตรงต่อเวลาค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะกับในเรื่องงานหรือคนที่พบเจอกันเฉพาะเรื่องธุรกิจเท่านั้นนะคะ กับแฟนกับคนรัก คนที่เพิ่งจีบกัน คนในครอบครัวเพื่อนรักนะคะ นัด สิบโมงก็คือ สิบโมงค่ะ ไม่ใช่ สิบโมงสิบห้า ไม่ใช่ สิบโมงยี่สิบ ไม่ใช่ สิบโมงครึ่ง เพราะว่าเวลาของทุกคนเนี่ยสำคัญเหมือนกันหมดเลยค่ะนะคะ ถ้าเรามาตรงเวลานะคะ เพื่อนก็จะรู้สึกว่าเออเราเป็นคนให้ความสำคัญกับเวลา นัดครั้งหน้าเพื่อนก็ไม่กล้าเลทเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สามค่ะนะคะ เวลาที่ใช้เวลากับใครอยู่ก็ตามแต่เนี่ย นัดกันหนึ่งชั่วโมงก็ต้องอยู่กับเขาจริงๆค่ะหนึ่งชั่วโมง ไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยก้นก้มตอบแชทบ้างไลน์บ้างตอบอีเมล หรือไม่ก็ออกไปรับโทรศัพท์บ่อยๆนะคะ เพราะว่าคนที่เราเจอด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีความสำคัญ เรากำลังให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยมากกว่าเขานะคะ อย่างที่สี่ค่ะ เวลานัดเจอใครเนี่ยนะคะ อย่ารีบไปหมดค่ะ รีบวิ่งมาจากอีกนัดหนึ่งนะคะ มาเจออีกนัดหนึ่ง แล้วก็รีบกิน รีบทาน รีบเช็คบิล เพราะวิ่งจะไปอีกนัดหนึ่งแล้วระหว่างการพบเจอกันก็ดูเร่งรีบไปหมดนะคะ จริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยมีงานยุ่งมีธุระปะปังเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันค่ะ แต่ถ้าเรานัดเขาแล้วเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาของการนัดนานแค่ไหนนะคะ จะเจอกันแค่ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง หรือสองชั่วโมง ใช้เวลากับคนข้างหน้าอย่างเต็มที่อย่ารีบนะคะ เพราะว่าคนที่เราเจอด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากเจอเขา ต้องรีบไปเจอคนนั้นเจอคนนี้มากกว่าเวลาที่จะเจอกันกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เกียรติคนอื่น ยิ่งให้เกียรติกันก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันค่ะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ CD Factor เพราะว่าการสื่อสารที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ